สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับแชงค์และก็โซโลนะว่าหลังจากนี้เนี่ย มันจะมีโอกาสหรือไม่ที่ในตอนที่ลูฟี่เขานั้นเจอกับแชงค์ตามสัญญาที่ได้มีการให้กันเอาไว้เนี่ย ในตอนนั้นมันจะมีเหตุการณ์ที่กลุ่มผมแดง พวกเขาเนี่ยจะได้สอนหรือว่าแนะนำอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่มันจะได้ใช้ในการต่อสู้และก็สู่สงครามใหญ่หลังจากนั้น เพราะว่าในตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มผมแดงเนี่ยยังไงซะพวกเขานี่ก็เป็นมิตร และก็น่าจะคอยช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพวกเขานั้นเจอกันเนี่ย มันก็น่าจะมีการเรียนรู้หลาย ๆ อย่างนั้นเกิดขึ้น อย่างเช่นอุซปเนี่ยก็อาจจะได้เรียนรู้วิธีการต่อสู้จากยาซบและพวกนี้ ส่วนลูฟี่เนี่ยก็อาจจะได้เรียนรู้การใช้ฮาคิขั้นสูงสุด แต่ว่าอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจเนี่ยนั่นคือโซโลที่ใช้วิชาดาบในการต่อสู้ และในเนื้อหาในภาควาโนะจู่ๆโซโลนั้นก็มีพลังสายฟ้าสีดำ ซึ่งพลังสายฟ้าสีดำนี่ก็อย่างที่รู้กันดีเนาะมันเนี่ยคือหลักฐานและก็เอฟเฟกต์การใช้ฮาคิราชันใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าในตอนนี้โซโลเนี่ยเขานั่นคือนักดาบที่มีฮาคิราชัน ซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วง 2 ปี time skip เนี่ยในช่วงเวลานั้นก็จะได้เห็นว่ามีฮอคเขาได้สอนโซโลนั้นใช้ฮาคิเกาะเพื่อที่ดาบของโซโลนี้จะได้ไม่ต้องพังและก็แตกต่อไป และหลังจากนั้นโซโลนั้นก็ได้ฝึกจนเขานั้นมีความสามารถและก็พลังฮาคิที่มันแข็งแกร่ง จนในตอนนี้ดูเหมือนว่าโซโลเนี่ยเขานั้นจะมีฮาคิราชันและใช้มันในการต่อสู้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าคิดนะว่าหลังจากนี้เนี่ยในช่วงเวลาที่เจอกลุ่มผมแดงในตอนนั้น มันจะมีโอกาสที่โซโลเนี่ยเขานั้นจะได้เรียนรู้การใช้ดาบและก็ฮาคิราชัน จากผมแดงที่มีความสามารถฮาคิราชันระดับสูงสุดหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้น ความสามารถฮาคิราชันที่ใช้คู่กับดาบโซโลเนี่ยมันก็น่าจะมีมากขึ้นและทำให้ความแข็งแกร่งนั้นมากขึ้น เพราะว่าในเนื้อหาในภาควาโนะเราก็จะได้เห็นนะว่าเนื้อหาในช่วงท้ายเนี่ยแชงนั้นปรากฏตัวขึ้นแล้วก็มาอยู่ลูกิว ซึ่งในตอนนั้นแชงเนี่ยเขานั้นทำแค่จับดาบ แล้วก็ปลดปล่อยฮาคิราชันออกมาหลังจากนั้น ซึ่งเพียงแค่นั้นก็ทำให้ลูกิวเนี่ยขยับตัวไม่ได้แล้วก็ต้องถอยกลับไปทันทีนะฮะ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเพียงแค่จับดาบเนี่ยแชงนั้นก็สามารถข่มขวัญคนระดับพลเรือเอกได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากคิดเลยว่าถ้าเกิดว่าแชงเนี่ยชักดาบออกมาต่อสู้แล้วก็จะฮาคิราชัน พลังโจมตีและก็พลังต่อสู้ในครั้งนั้นจะมีมากขนาดไหน แล้วก็อย่าลืมนะว่าก่อนหน้านี้แชงเนี่ยก่อนที่เขานั้นแขนจะขาดเขานั้นคือคนที่ปาดดาบกับมีฮอคคนที่ได้ชื่อว่าเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุด และก็เป็นนักดาบอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่ก่อนหน้านี้โซโลเนี่ยเขานั้นฝึกฮาคิเกาะกับมีฮอคมันก็เลยน่าคิดว่าฮาคิราชันเนี่ยโซโลนั้นจะได้รับคำแนะนำจากแชงค์หรือเปล่า เพราะว่าการที่ในตอนนี้มีฮอคเขานั้นไม่ยอมต่อสู้กับแชงค์เพราะแชงค์นั้นแขนขาดเนี่ยเรื่องราวพวกนี้ก็อาจจะทำให้แชงค์เขานั้นเห็นนะว่าสุดท้ายแล้วโซโลเนี่ยคือคนที่มีความฝันที่อยากจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่ง และนั่นก็หมายความว่าในสักวันหนึ่งเนี่ยมีฮอคแล้วก็โซโลเนี่ยก็จะได้ต่อสู้กันเพราะฉะนั้น เรื่องราวพวกนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่แชงค์เนี่ยในตอนนี้ไม่สามารถปราบดาบกับมีฮอคได้ก็เลยอาจจะทำให้เขานะฮะสอนความสามารถในการใช้ดาบฮาคิราชันให้กับโซโล เพื่อที่โซโลเนี่ยจะได้มาแทนเขานะฮะในการเป็นคู่มือปราบดาบกับมีฮอคที่มีความสามารถสูสีและก็ปราบดาบกันได้ แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าในตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การสอนแบบจริงจังอะไรขนาดนั้นแต่มันอาจจะเป็นแค่การแนะนำเหมือนกับมีฮอก่อนหน้านี้ที่สอนฮาคิก่อนกับโซโลแต่ว่าส่วนของแชงเนี่ยมันจะเป็นการสอนฮาคิราชันกับดาบเพราะว่ายังไงซาลูฟี่เนี่ยเขานั้นก็ไม่ได้ใช้ดาบเป็นอาวุธอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าตัวละครของโซโลเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวแทนของการใช้ดาบฮาคิราชันเหมือนกับแชงหรือว่าโรเจอร์และพวกนี้นะฮะและนั่นก็อาจจะเป็นการแนะนำที่ทำให้โซโลเนี่ยเขานั้นจับเคล็ดอะไรบางอย่างจนมาทำให้เขานั้นเปลี่ยนใบดาบเป็นม้าให้มันกลายเป็นสีดำได้ในที่สุดหลังจากนี้ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะโซโลเนี่ยเขานั้นจะมีโอกาสได้เรียนรู้จากแชงชายที่ได้ชื่อว่ามีฮาคิทั้ง3รูปแบบอยู่ในระดับสูงสุดหรือไม่โดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดโซโลได้เรียนรู้จากแชงนั่นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้โซโลนั้นแข็งแกร่งขณะที่ว่าโซโลอาจจะได้ชื่อว่าราชานรกคนต่อไปนะฮะเพราะว่าเขาอาจจะมีฝีมือและความสามารถที่มันเทียบเท่ากับราชานรกเลลี่ในวัยหนุ่มชายผู้อยู่เคียงข้างราชาโจรสลัดในอดีต และนั่นก็จะทำให้โซโลนั้นมีความสามารถที่เพียงพอจะต่อสู้กับมีฮอคเพื่อขึ้นเป็นนักดาบอันดับหนึ่งหลังจากนั้นและเราก็อาจจะได้เห็นฉากที่โซโลเนี่ยเขานั้นใช้ดาบและก็ฮาคิราชันเหมือนกับแชงในการโจมตีและก็ต่อสู้กับศัตรูหลังจากนี้ก็เป็นได้ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยกันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ